เล่าเรื่องหลวงพ่อ EP 65 เรื่องการอุทิศส่วนกุศล วันนี้จะขอฝากญาติโยมไว้ การอุทิศส่วนกุศลและการแผ่ส่วนกุศลไม่เหมือนกัน และการแผ่คือการแผ่ขยายเป็นการเคลียร์พื้นที่ แผ่ส่วนบุญออกไปเรียกว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เรียกว่าการแผ่แพร่ขยาย แต่การอุทิศให้เป็นการให้โดยเจาะจง ถ้าเราจะให้ตัวเองไม่ต้องบอกว่าขอให้ข้าพเจ้ารวย ขอให้ข้าพเจ้าดี ขอให้ข้าพเจ้าหมดหนี้ ทำบุญก็รวยเอง เราเป็นคนทำเราก็เป็นคนได้ และการให้บิดามารดานั้นก็ไม่ต้องออกชื่อแต่ประการใด เพราะใกล้ตัวเราพ่อแม่อยู่ในตัวเรา เราสร้างความดีมากเท่าไหร่จะถึงพ่อแม่มากเท่านั้น เรามีลูกลูกเราดีลูกมีปัญญา พ่อแม่ก็ชื่นใจโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปบอก คำว่า ญาตกานัญจะ ได้แก่ญาติทั้งหลาย ใครเป็นญาติของเราก็ได้รับ ญาติในอดีตชาติไม่ใช่ญาติในชาตินี้ก็ได้รับ หากว่าเรารู้จักกัน ถูกใจกัน คุ้นเคยกัน เข้าใจกันและช่วยกันได้ อาศัยกันได้อย่างนี้เรียกว่า ญาตกานัญจะ ญาติทั้งหลายหลายแห่งมารวมกัน บางทีคนนี้ไม่ใช่ญาติในชาตินี้ แต่เราก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่า เคยเป็นญาติมาหรือไม่ แต่เกิดพอใจกันจิตใจตรงกัน ก็เป็นญาติครั้งอดีตที่ผ่านมา แต่จากไปเป็นเวลานาน เพิ่งจะได้พบกันวันนี้ มันก็ลืมเลือนลางไปบ้าง ก็สามารถจะเป็นญาติได้ ดังในที่กล่าวมา ถ้าเคยเป็นสามีภรรยากันกี่ชาติแล้ว ก็สามารถเป็นไปได้ตามนัยดังกล่าวเช่นเดียวกัน ถ้าไม่สามารถจะเป็นญาติครั้งอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้เราไปเกื้อกูลอุดหนุนกัน ช่วยเหลือกันในวันนี้ สามารถจะเป็นญาติในวันพรุ่งนี้ต่อไป ญาติโยมทั้งหลายโปรดรับทราบไว้ด้วย พ่อแม่อุทิศส่วนกุศลให้ลูกได้ เมื่อเร็วๆนี้มีคนอยู่พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกมาหาที่วัดบอกว่าลูกไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่มีจดหมายมา3 เดือนแล้วไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อาตมารู้แล้วลูกกำลังจะตายอยู่ในห้อง ICU ที่สหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าจะมาทำบุญวันเกิดให้ลูกเลี้ยงเพลพระที่วัดนี้ อาตมาก็บอกว่าได้เลยโยมจะสวดธรรมจักรให้ด้วย ที่วัดนี้สวดธรรมจักรยากนะ ต้องมีเหตุผล โยมคู่นี้เคยนั่งกรรมฐานมาแล้วเลยรู้ว่าควรทำอย่างไร คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรทำบุญส่งเดชก็ได้บุญส่งเดช พอเสร็จพิธีแล้วอาตมาก็อธิบายให้ฟัง โยมทำบุญวันนี้ตั้งใจแผ่ส่วนกุศลให้ลูกที่อยู่สหรัฐอเมริกา วันนี้เป็นวันเกิดของลูก ลูกเขาไม่มีโอกาสทำ ลองดูจะได้ผลไหม พ่อแม่ก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ลูก วันนี้วันเกิดของลูกนะ พ่อแม่ทำให้ลูกในวันนี้ ขอให้ลูกสำเร็จปริญญาโท ตอนนั้นลูกเขาไปศึกษาปริญญาโท ขณะนั้นปริญญาโทก็ยังไม่ผ่านต้องแก้วิทยานิพนธ์อีกมาก และเขาป่วยเชื้อไวรัสลงตับจะต้องตายอยู่ที่ห้อง ICU พ่อแม่ก็เจริญกุศลสวดพุทธคุณเท่าอายุพาหุงมหากาแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ลูกที่อเมริกานาน3 เดือน แล้วที่ไม่ส่งข่าวให้พ่อแม่ทราบเลย แม่โทรศัพท์ไปก็ไม่รับ ลูกชายอยู่โรงพยาบาลจะไปรับได้อย่างไรจะตายไม่ตายเท่ากันแล้ว หมอบอกว่าไม่มีทางรอด ปรากฏว่าทำบุญเสร็จแล้ว10 วัน ได้รับจดหมายทันทีลูกเขียนมาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ไม่ได้กราบเท้ามาเพราะผมป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลครับ และประการที่สองเรื่องวิทยานิพนธ์ปริญญาโทที่ไม่ผ่านบัดนี้ตั้งแต่วันนี้วันที่เท่านั้น เวลาเท่านี้ผมฟื้นจากห้อง ICU แล้ว หายวันหายคืนได้แก้ไขวิทยานิพนธ์แล้วอาจารย์ให้ผ่านแล้วครับ และจะขอต่อปริญญาเอกต่อไป มีจดหมายมาตรงกับที่ทำบุญให้ที่วัดนี้เวลา 11 ถึง 12 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืนที่สหรัฐ ที่ฟื้นขึ้นมาตรงกันพอดี ขอฝากไว้เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมจากการกระทำทั้งหมด พ่อแม่สร้างกุศลให้ลูกได้